มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมไทยกันค่ะกับดิฉันฉันชนกเสียงใส ประเด็นนี้ค่ะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยกำลังจับตากันอยู่แน่นอน อย่างนักร้องสาวค่ะแบมแบมไพลิน ที่เมื่อไม่นานมานี้นะคะ เจ้าตัวค่ะได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงดราม่าที่เพิ่งเกิดได้ไม่นานนี้เอง วันนี้ค่ะน้ำค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาพูดคุยเรื่องนี้กันค่ะ เรื่องนี้ค่ะกลายเป็นประเด็นอยู่ไม่น้อย หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ มีรายงานว่าแบมไพลินวงษา มิสแกรนด์ระนอง 2024 ค่ะหนึ่งในนางงามตัวเต็ง ที่สละตำแหน่งแบบฟ้าผ่า ท่ามกลางข่าวลือค่ะว่าเจ้าตัวท้อง ซึ่งแบมไพลินนะคะ ก็ได้ตั้งโต๊ะแถลงยอมรับค่ะว่าแบมท้องจริง ซึ่งทราบหลังจากที่ได้รับมงแล้วก็ขอสละตำแหน่งค่ะ เพราะไม่อยากให้กระทบกับชื่อเสียงของมิสแกรนด์ระนอง แล้วก็เวทีใหญ่อย่างมิสแกรนด์ไทยแลนด์ด้วยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้นค่ะเธอได้เดินสายนางงามด้วยความที่เป็นสาวหน้าคมจากจังหวัดขอนแก่น แล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงของนักร้องค่ะ เพราะเจ้าตัวค่ะคือนักร้องลูกทุ่งอินดี้เจ้าของเพลงดังอย่างบ่ต้องการเศษใจ ที่ปัจจุบันนะคะยอดวิวอ่ะพุ่งทะลุไปกว่า 299 ล้านวิวแล้ว หากเทียบกับเมื่อก่อนค่ะ แบมเนี่ยเป็นเด็กไม่กล้าแสดงออก ได้แต่ร้องหมอลำให้คุณยายฟัง แล้วก็ได้เงินค่าจ้างแค่ครั้งละ 5-10 บาท เพื่อไปซื้อขนมค่ะ และดูเหมือนว่าความสามารถนะคะจะโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆค่ะ กระทั่งมีโอกาสได้ไปแข่งร้องเพลงกับรายการโทรทัศน์ แล้วก็ถูกชักชวนจากเบิ้ลปทุมราชค่ะ ให้มาทำเพลงด้วยกัน จากนั้นนะคะแบมก็ได้แจ้งเกิดในเพลงบ่ต้องการเศษใจค่ะ แล้วก็เริ่มมีคอนเสิร์ตมากขึ้น แล้วก็ได้ออกรายการทีวีด้วยค่ะต่อมาในปี 64 ค่ะ แบมไพลินก็ออกมาแฉเบิ้ลปทุมราชค่ะ เกี่ยวกับเงินส่วนแบ่งจากยอดวิวเพลงที่แบ่งกันไม่ลงตัว ลั่นว่าสำนึกในบุญคุณนะ แต่ก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกัน มีครอบครัวที่ต้องดูแล แต่เหมือนว่าประเด็นนี้เบิ้ลอาจจะไม่เข้าใจ ทั้งที่เป็นรายได้ที่ตนควรจะได้ ซึ่งตอนนั้นค่ะทางเบิ้ลปทุมราชนะคะ ก็ออกมาชี้แจงเลยค่ะว่าแบมไม่ได้อยู่ในการดูแลของตน ไม่มีสัญญาทางการเซ็นเป็นศิลปินด้วย ส่วนเรื่องยอดวิวที่เอ่ยปากจะให้แต่ไม่ได้ให้เลยเนื่องจากต้องใช้มาลงทุนทำเพลง ยอมรับว่าเรื่องนี้ผิดพลาดเอง ยืนยันค่ะว่าไม่ได้คิดร้าย เวลาผ่านไปค่ะข่าวแบมนะคะ ก็เงียบหายไปสักพักค่ะ กระทั่งล่าสุดนะคะ เจ้าตัวก็พลิกภาพจากนักร้องลูกทุ่งอินดี้ค่ะ สู่เวทีนางงามสายแซ่บสามารถคว้ามงมิสแกรนด์ระนอง 2024 ค่ะ แล้วก็กลายเป็นหนึ่งในตัวเต็งบนเวทีใหญ่ เพราะคลิปคำพูดของอิงฟ้าวราหะค่ะ ที่ออกมาเผยว่ามีหนึ่งคนที่มีเสน่ห์เหมือนโดนตกทำให้แฟนๆนะคะ คิดว่าน่าจะหมายถึงแบมไพลินนั่นแหละทำให้เกิดกระแสจิ้นกับอิงฟ้าค่ะ แต่ล่าสุดกว่าค่ะ เรื่องนี้คือดราม่าทั้งหมดทั้งมวลนั่นเอง เพราะแบมค่ะได้ออกมายอมรับว่าขอสละตำแหน่งเพราะกำลังตั้งครรภ์อยากดูแลเด็กคนนี้ให้ดีซึ่งก็ทำเอาแฟนๆนะคะ ยินดีกับสาวแบมค่ะ แต่ขณะเดียวกันมรสุมก็ยังไม่จบค่ะ เพราะว่าล่าสุดค่ะ เพจอีกี้ขยี้ข่าวได้ออกมาแฉว่า แท้จริงแล้วแฟนของแบมไพลินมีภรรยาแล้วก็มีลูกแล้ว2 คน แเพียงแต่ฝ่ายภรรยาไม่ได้จดทะเบียนด้วยกันเท่านั้นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะฝ่ายภรรยาก็ช้ำใจหนักมาก หลังจากดราม่านะคะว่าแฟนคนปัจจุบันของแบมไพลินน่ะมีภรรยาอยู่แล้ว แถมยังมีลูกเล็กด้วยกันถึง2คนค่ะ คนโตอายุ2ขวบ3เดือน แล้วก็คนเล็กค่ะอายุ7เดือน ทีนี้ค่ะ ทางฝ่ายภรรยาอีกฝั่งเนี่ยได้เตรียมตัวพาลูกไปอยู่ต่างประเทศค่ะ เพราะว่าเสียใจเลี้ยงลูกคนเดียวนอนร้องไห้ทุกคืน ลูกๆได้เจอพ่อล่าสุดก็เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2566 ยอมรับว่าตนน่ะต้องเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์ คงไม่ได้ฟ้องชู้ เพราะตนไม่ได้จดทะเบียนสมรส ต่อจากนี้ก็ขอแค่สิทธิ์เลี้ยงดูบุตรแต่เพียงผู้เดียว พร้อมทั้งยอมรับว่ารับข่าวดีของทั้งคู่ไม่ได้จริงๆค่ะพอเรื่องนี้กระฉอดค่ะ เพจอีกี้ขยี้ข่าวเนี่ยก็ขยี้แรงๆ พร้อมกับโพสต์ว่ายังมีติ่งนางงามยังไม่เชื่อว่าจริง เพจฉันไม่มีมูลไม่ลงจ้ะ ต้องลงคลิปจุดๆๆหรอ ถึงเชื่อ ไม่ได้หลับได้นอนคือหาข้อมูลแล้วก็หลักฐานเด้อ แล้วก็รอชมมุกต่อไป ไม่รู้ว่ามีเมียอยู่แล้ว ซึ่งในยุคนี้เนี่ยยิ่งเป็นคนดังยิ่งเชื่อยากนะ ว่าไม่รู้ขณะที่ในคอมเมนต์นะคะ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ทั้งในแง่ลบแล้วก็แง่บวก พร้อมทั้งรอหลักฐานเรื่องดังกล่าวด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังรอให้แบมไพลินออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วย และก็ไม่นานค่ะ เพราะเมื่อคืนนี้แบมไพลินพร้อมกับแฟนคนล่าสุดค่ะ ก็ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงใน TikTok เมื่อคืนแล้วค่ะ โดยกล่าวค่ะว่ายืนยันว่าตนเองไม่ได้เข้าไปเป็นมือที่3ของใคร ที่ผ่านมารับรู้มาตลอดว่าฝ่ายชายมีลูก แล้วก็ไม่เคยห้าม ในการทำหน้าที่ของพ่อลูกเลย แถมยังบอกอีกว่าทุกคนต้องแยกคำว่าภรรยากับเมียให้ดีๆ ถ้าเห็นว่าฝ่ายชายมีครอบครัวอยู่แล้วก็คงไม่ทำ ที่ผ่านมามันชัดเจนตลอดว่าอีกฝ่ายมีหน้าที่ทำอะไร 1 2 3 หลังจากนี้ก็จะดูแลตัวเองแล้วก็ลูกในท้องค่ะ ส่วนแม็กนะคะแฟนของแบมค่ะ ก็ยืนยันว่าแบมไพลินน่ะไม่ได้เข้ามาเป็นมือที่ 3 แล้วก็รับรู้ว่าตนน่ะมีลูกอยู่แล้วด้วย ผู้ใหญ่ก็รับรู้ และยืนยันค่ะว่าตัวของตนเองแล้วก็แม่ของลูกเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ไปต่อกันไม่ได้มาหลายปีแล้ว แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะ เพราะว่าตัวของตัวเขาเอง ซึ่งเคยคบกันจริง ๆ ค่ะ แล้วก็มีลูกด้วยกันจริง ๆ แต่ก็มีเหตุผลที่ไปต่อกันไม่ได้ ส่วนในเรื่องของลูกค่ะทั้งสองคนตนรักลูกทุกคน แต่ด้วยความสัมพันธ์จริง ๆ กับแม่ของลูกที่มันไปต่อไม่ได้อะตนมีหน้าที่ทำหน้าที่พ่อให้ดีที่สุด ไม่ได้ทิ้งลูกหรือไม่รับผิดชอบอย่างที่ข่าวออกมา ที่หลายคนมองว่าลูกเพิ่ง 7 เดือน ตนเข้าใจในคอมเมนต์ของทุกคนนะ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ตอนนั้นตัวตนเองไม่ได้มีใคร ไม่ได้ชัดเจนกับใคร และเกิดจากความสัมพันธ์ของทั้งคู่ณเวลานั้น ยังไงก็แล้วแต่ตัวของตนเองพร้อมยอมรับในทุกข้อผิดพลาดที่ทำให้ทุกคน รวมถึงแบมด้วยที่มีความไม่เข้าใจหรือมีความสูญเสีย เรื่องของครอบครัวชาวบ้านเนี่ยเป็นงานของเราค่ะคุณผู้ชม ดารานะคะก็เหมือนประชาชนทั่วไปค่ะ มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี เอาเป็นว่าถ้าผลงานดีนะคะ ก็เสพผลงานกันค่ะ